ยาเนตรพามาชมนะคะที่ ผู้เดือดร้อนนะคะ จะเอาของมามอบ เกนุชเด้อค่ะ มามอบ สภาพนะคะ ชมสภาพนะคะ
เจ้าอยู่ไสแน่
ชมนะคะชมนะคะเพื่อนๆ
นั่นหลังนั่นก็ไปคือกันน่ะ อยู่บ่ได้แล้วหลังนั่น หลังนั่นอยู่บ่ได้แล้ว
เนี่ยที่อยู่ติดติดกัน ยาเนตรพามาชมนะคะที่ผู้ประสบภัยนะคะดูน้ำนะคะน้ำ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  ดินโยดนะคะดินสไลด์นะคะดูบ้านหลังนั้นนะคะ นี่ค่ะบ้านหลังนี้ค่ะกำลังสร้างนะคะกำลังสร้าง นะคะเพิ่น พากันมาสร้างนะคะสร้างให้อยู่ไปสัมพังนะคะ ชมนะคะชมนะคะเพื่อนๆ
นั่นหลังนั่นก็ไปคือกันน่ะ อยู่บ่ได้แล้วหลังนั่น หลังนั่นอยู่บ่ได้แล้ว
เนี่ยที่อยู่ติดติดกัน แสงแดดจ้าเลยนะคะก็จะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนะคะ
หลังนั่นก็สิไปคือกัน
แสงแดดจ้าเลยนะคะก็จะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนะคะ
หลังนั่นก็สิไปคือกัน
สร้างติดถนนเลยนะคะบ้านนี้ บ้านหลังนั้นก็คือกันนะคะหลังใหญ่นะก็ล่าวแล้วนะคะล่าวแล้วหลังนั้นนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะเนี่ย
น้ำน้ำสามหลังหนึ่งสองสาม
แถวนี้ไปไปกับน้ำไปสามสี่หลังนะคะ ที่เฮาเห็นเป็นเป๊ะ อย่าเนตรพามาชมนะคะที่ผู้ประสบภัยนะคะดูน้ำนะคะน้ำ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  ดินโยดนะคะดินสไลด์นะคะดูบ้านหลังนั้นนะคะ เบื้องน้ำไหลนะคะน้ำ เบื้องน้ำไหลนะคะน้ำ อย่าเนตรพามาชมนะคะที่ผู้ประสบภัยนะคะดูน้ำนะคะน้ำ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  ดินโยดนะคะดินสไลด์นะคะดูบ้านหลังนั้นนะคะ เบื้องน้ำไหลนะคะน้ำ สภาพนะคะ ชมสภาพนะคะ
เจ้าอยู่ไสแน่
อันที่เราเห็น ที่เห็นแปลนเออเติดนี่นะคะมันมีอย่างเนี่ยก็แสดงไปแล้วนะสามสี่หลังนะคะสามสี่เนี่ยหลังที่สี่นะคะ หลังที่สี่ยัง เนี่ย สภาพนะคะ ชมสภาพนะคะ
เจ้าอยู่ไสแน่
หลังนี้ ทรุดลงเลยนะคะ น้องนุชเด้อพี่มาแล้วเด้อนี่พี่สิมาหมอบใหม่บ้านหลังนี้เด้อ ยาเนตรพามาชมนะคะที่ ผู้เดือดร้อนนะคะ จะเอาของมามอบ เกียนุชเด้อค่ะมามอบ นี่หลังนี้ทรุดลงไปแล้วนะคะอีกสามหลังไปแล้วไปกับ สายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะบ้านหลังนี้ค่ะกำลังสั่งนะคะกำลังสั่ง นะคะเพิ่น พากันมาสั่งนะคะสั่งให้อยู่ไปสัมพังนะคะ แสงแดดจ้าเลยนะคะก็จะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนะคะ
หลังนั้นก็สิไปคือกัน เรียบเบิด
สั่งติดถนนเลยนะคะบ้านนี้ บ้านหลังนั้นก็คือกันนะคะหลังใหญ่นะก็เล่าวแล้วนะคะเล่าวแล้วหลังนั้นนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะ นี่ค่ะบ้านหลังนี้ค่ะกำลังสั่งนะคะกำลังสั่ง นะคะเพิ่น พากันมาสั่งนะคะสั่งให้อยู่ไปสัมพังนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศเด้อค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า
เออ
ชมนะคะชมนะคะเพื่อนๆ
ยินบ่ นั่นหลังนั่นก็ไปคือกันนั่น อยู่บ่ได้แล้วหลังนั่น หลังนั้นอยู่บ่ได้แล้ว
เนี่ยที่อยู่ติดติดกันน่ะที่เขาเห็นเป็นๆน่ะเด้อ อันที่เราเห็น ที่เห็นแปลนเออเติดนี่นะคะว่ามีอย่างเนี่ยก็แสดงไปแล้วนะสามสี่หลังนะคะสามสี่เนี่ยหลังที่สี่นะคะ หลังที่สี่ยัง เนี่ยอันที่เราเห็น ที่เห็นแปลนเออเติดนี่นะคะว่ามีอย่างเนี่ยก็แสดงไปแล้วนะสามสี่หลังนะคะสามสี่เนี่ยหลังที่สี่นะคะ หลังที่สี่ยัง เนี่ยขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศเด้อค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า แสงแดดจ้าเลยนะคะก็จะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนะคะ
หลังนั้นก็สิไปคือกัน เรียบเบิด
หลังนี้ ทรุดลงเลยนะคะ น้องนุชเด้อพี่มาแล้วเด้อนี่พี่สิมาหมอบใหม่บ้านหลังนี้เด้อ ยาเนตรพามาชมนะคะที่ ผู้เดือดร้อนนะคะ จะเอาของมามอบ เกียนุชเด้อค่ะมามอบ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศเด้อค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศเด้อค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า หลังนี้ ทรุดลงเลยนะคะ น้องนุชเด้อพี่มาแล้วเด้อนี่พี่สิมาหมอบใหม่บ้านหลังนี้เด้ออันที่เราเห็น ที่เห็นแปลนเออเติดนี่นะคะมันมีอย่างเนี่ยก็แสดงไปแล้วนะสามสี่หลังนะคะสามสี่เนี่ยหลังที่สี่นะคะ หลังที่สี่ยัง เนี่ยขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศเด้อค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า นี่ค่ะบ้านหลังนี้ค่ะกำลังสร้างนะคะกำลังสร้าง นะคะเพิ่น พากันมาสร้างเนาะค่ะสร้างให้อยู่ไปสัมพังเนาะค่ะอันที่เราเห็น ที่เห็นแปลนเออเติดนี่นะคะมันมีอย่างเนี่ยก็แสดงไปแล้วนะสามสี่หลังนะคะสามสี่เนี่ยหลังที่สี่นะคะ หลังที่สี่ยัง เนี่ย สร้างติดถนนเลยเนาะค่ะบ้านนี้ บ้านหลังนั้นก็คือกันเนาะค่ะหลังใหญ่นะก็ล่าวแล้วนะคะล่าวแล้วหลังนั้นนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะ เบื้องน้ำไหลนะคะน้ำ เบื้องน้ำไหลนะคะน้ำ
เจ้าพูดแล้วก็สอบ
นี่ค่ะบ้านหลังนี้ค่ะกำลังสร้างนะคะกำลังสร้าง นะคะเพิ่น พากันมาสร้างเนาะค่ะสร้างให้อยู่ไปสัมพังเนาะค่ะ สร้างติดถนนเลยเนาะค่ะบ้านนี้ บ้านหลังนั้นก็คือกันเนาะค่ะหลังใหญ่นะก็ล่าวแล้วนะคะล่าวแล้วหลังนั้นนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะอันที่เราเห็น ที่เห็นแปลนเออเติดนี่นะคะมันมีอย่างเนี่ยก็แสดงไปแล้วนะสามสี่หลังนะคะสามสี่เนี่ยหลังที่สี่นะคะ หลังที่สี่ยัง เนี่ย ยาเนตรพามาชมนะคะที่ ผู้เดือดร้อนนะคะ จะเอาของมามอบ เกนุชเด้อค่ะมามอบ สภาพนะคะ
ไปเข้าเจ้าอพยพ
ชมสภาพนะคะ
เจ้าอยู่ไสแน่ล่ะ
ค่ะ
ที่มันไปน้ำน้ำสามหลัง
ที่ไปกับน้ำไม่ไม่ไม่คิดนะคะ ไปกับน้ำสามหลังนะคะแต่ อัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศเด้อค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า หลังนี้ สุดลงเลยนะคะ น้องนุชเด้อพี่มาแล้วเด้อนี่พี่สิมาหมอบใหม่บ้านหลังนี้เด้ออันที่เราเห็น ที่เห็นแปลนเออเติดนี่นะคะมันมีอย่างเนี่ยก็แสดงไปแล้วนะสามสี่หลังนะคะสามสี่เนี่ยหลังที่สี่นะคะ หลังที่สี่ยัง เนี่ย นี่หลังนี้ทรุดลงไปแล้วนะคะอีกสามหลังไปแล้วไปกับ สายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศเด้อค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า อันที่เราเห็น ที่เห็นแปลนเออเติร์ดนี่นะคะว่ามีอย่างเนี่ยก็แสดงไปแล้วนะสามสี่หลังนะคะสามสี่เนี่ยหลังที่สี่นะคะ หลังที่สี่ยัง เนี่ย
เออ
ชมนะคะชมนะคะเพื่อนๆ
ยินบ่ นั่นหลังนั่นก็ไปคือกันน่ะ อยู่บ่ได้แล้วหลังนั่น หลังนั้นอยู่บ่ได้แล้ว
เนี่ยที่อยู่ติดติดกัน สางติดถนนเลยนะคะบ้านนี้ บ้านหลังนั้นก็คือกันนะคะหลังใหญ่นะก็เล่าวแล้วนะคะเล่าวแล้วหลังนั้นนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะ
ที่มันไปน้ำน้ำสามหลัง
ที่ไปกับน้ำไม่ไม่ไม่คิดนะคะ ไปกับน้ำสามหลังนะคะแต่ อัน อันที่เราเห็น ที่เห็นแปลนเออเติร์ดนี่นะคะว่ามีอย่างเนี่ยก็แสดงไปแล้วนะสามสี่หลังนะคะสามสี่เนี่ยหลังที่สี่นะคะ หลังที่สี่ยัง เนี่ย เบื้องน้ำไหลนะคะน้ำ
เจ้าพูดแล้วก็สอบกระสอบ เขา